เปิดกว้างทุกปัญหา เปิดปมทุกประเด็นร้อน เวลาประชาชน นิติราษฎร์โดนลอยแพ แผ่นดินไทยระอุ กระแสสังคมค้านรุนแรง ต้านขบวนการล้มเจ้า คนไม่รักสถาบัน เสื้อแดงปัดไม่เกี่ยวข้อง รัฐบาลเพื่อไทยปฏิเสธไม่เกี่ยวข้อง เกมการเมืองหรือแผนปฏิบัติการลับ ตามประเด็นร้อนเปิดปมลึกกับฉัตรชัยผู้โคกหวาย และอุดรแสงอรุณ ช่วงเครือข่ายเฝ้าระวังพิทักษ์และปกป้องสถาบัน ในรายการเวลาประชาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับรายการใหม่รายการเวลาประชาชนนะครับช่วงเครือข่ายเฝ้าระวังพิทักษ์และปกป้องสถาบันอยู่กับเราทั้งสองคน
ครับ
ผมอุดรแสงรุนพร้อมด้วยคุณฉัตรชัยผู้โคกหวายนะครับ1 กุมภาพันธ์ 2555 รูปแบบรายการยังเข้มข้นเหมือนเดิม
ครับ
เพิ่มเติมคือเวลา
ครับ
นะครับ
วันนี้เองเนี่ยสำนักข่าวทีนิวเราก็ถือว่าเป็นวันแรกนะเป็นวันแรกที่จะมีการปรับเปลี่ยนแบบ360
ครับ
องศานะครับก็จะมีทีมงานที่มาถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับก็เรียกว่า ระบบเดียวกับที่ฟรีทีวีเนี่ยใช้เลยนะครับถ้าติดตามมาตั้งแต่เช้าเนี่ย
ถ้าติดตามรายการในช่องฟรีทีวีต่างๆยกตัวอย่างได้นะช่อง 3ไปถ่ายทอดสดนู่นนี่นั่นต่างๆนะวันนี้เรามีรถ
ครับ ครับ ครับ
OB ที่พร้อมจะถ่ายทอด
ครับ
ผ่านสัญญาณดาวเทียมนะคุณจัดชัยไม่ใช่
ครับ ครับ
3G ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ
ครับผมครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะอาจจะมีการตะกุกตะกักนิดหน่อยนะครับแต่
อ๋อ ครับ ครับ
เราเองเนี่ยก็จะนำมาปรับปรุงนะครับนะฮะก็ถือว่าก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะทุกท่านที่ติดตามชมทีนิวส์ทีวีเรามานะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ก็มาสู่ในประเด็นวันนี้ของเราในส่วนของเครือข่ายเฝ้าระวัง
ครับ
นะครับ
ก็ ตอนนี้กระแสในการโดดเดี่ยวนิติราษฎร์เนี่ยยังมีต่อเนื่อง
ครับ
นะครับคุณจัดชัยถึงแม้ว่าฝากฝั่งของนปชนะครับในฝั่งของสสเนี่ยนะครับในพรรคเพื่อไทยจะพยายามออกมานะครับค้ำกันอยู่
ครับ
อวยกันนิดหน่อยนะครับเอื้อกันว่าเขาทำเนี่ยเขาจงรักภักดีเขาทำเนี่ยเขาหวังดีต่อชาติบ้านเมืองเขาไม่ได้มีส่วนไหนที่แสดงออกถึงความไม่จงรักภักดี
ครับ ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐวุฒิไม่ว่าจะเป็นคุณจตุพรเองก็ดีนะครับแต่วันนี้เนี่ยมันเดินออกมาค่อนข้างที่จะไกลและก็ไกลและก็ไกลนะครับอธิการบดี มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์เองก็ออกมาแถลงการอย่างนะครับออกมาแถลงข่าวอย่างเปิดเผยหลังจากที่ให้ข้อมูลผ่าน
ครับ
Twitter Facebook ของตัวเองไปแล้วนะครับก็ยืนยันว่ามติเสียงส่วนใหญ่ของบอร์ดคณะบริหารผมก็ยืนยันตามนั้น
ครับครับ ครับ
นะครับเสียงกร่นด่าของคนที่บอกว่าทำไมธรรมศาสตร์เองไม่เปิดพื้นที่ให้แสดงสิทธิเสรีภาพการแสดงวิพากษ์วิจารณ์การแสดงความเห็นเนี่ยคุณมาปิดกั้นนี่นะครับเสียงก็กระทบกระทั่งกันออกไปหลายส่วนอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ ก็เราจะเห็นว่ามีทั้งสองฝ่ายนะที่ออกมาให้ความเห็นกันนะครับในเรื่องนี้ทีนี้เนี่ยประเด็นที่
ครับ ครับ
เราเปิดเรื่องนิติราษฎร์ออกมาเนี่ยในการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ผมเรียนอย่างนี้ว่า ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเป็นการลากจูง พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะกับเครือข่ายนปชเนี่ย
อืม
เหมือนกับร่วมกระบวนไปกับกลุ่มนิติราษฎร์ด้วยนะฮะดูเหมือนกับร่วมกระบวนไปกับกลุ่มนิติราษฎร์ด้วยนะครับ
ครับ
สายตาของผู้คนในสังคมเนี่ยนะครับจับจ้องนะครับ
อืม
โดยเฉพาะตอนนี้เองเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ คุณชวนนท์เนี่ยที่แถลงข่าวทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เปิดเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับถึงความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงเนี่ยนะในส่วนของพรรคเพื่อไทย
อืม
กับกลุ่มนิติราษฎร์นะฮะและกลุ่มนปชนะครับทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยฮะเรามาดูในมุมมองของเราดูว่าเราคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับผมเรียนอย่างนี้ว่าวันนี้เองเนี่ยนะฮะมันถึงเวลาแล้วนะครับที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ต้องแสดงความชัดเจนนะเหมือนกับที่ทวงถามไปเมื่อวาน
อืม
นะครับผมเรียนอย่างนี้ต้องแสดงความชัดเจนถามว่าแสดงความชัดเจนอย่างไร
ครับ
นะครับคืออย่างที่บอกว่า ขนาดกลุ่มนิติราษฎร์เนี่ยนะฮะกลุ่มนิติราษฎร์เนี่ยถ้าเราไป ดูพฤติกรรมของกลุ่มนิติราษฎร์นะกลุ่มนิติราษฎร์ที่แสดงความเห็นนะฮะในการที่จะเคลื่อนไหวแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นะฮะเคลื่อนไหวในการที่จะเสนอเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนะครับคุณอุดรครับทีนี้
ครับ ครับ อืม
ถามว่าการกระทำของนิติราษฎร์เป็นยังไงสังคมบอกว่าล้ำเส้น
อืม
พอล้ำเส้นเสร็จเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกระแสของสังคมเนี่ยเข้ามาบีบคั้นบีบรัด
ครับ
จนวันนี้เองเนี่ยนะฮะโดดเดี่ยวแทบไม่เหลือที่ยืนนะครับทีนี้เรากลับมาดูท่าทีของพรรคเพื่อไทย
อืม
ท่าทีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ถือว่าชัดไหมคุณฉัตรชัยมองว่า
วันนี้ ผมเรียนอย่างนี้ว่า ปฏิเสธไม่ได้นะเรื่องนี้ว่า คนในวงวานว่านเครือของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
นะครับที่เห็นกันชัดๆเห็นกันจะๆมีพฤติกรรมนะ
อืม
ที่ดูแล้วเนี่ยนะ จะมากกว่าสิ่งที่นิติราษฎร์เนี่ยได้ทำอีกผมยืนยันอย่างนี้นะครับยืนยันอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็ต้องดูว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยพูดเนี่ยนะสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดเนี่ย จะดำเนินการกับเรื่องนี้อย่างไรนะเพราะสังคมก็ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ย
ครับ
ปากว่าตาขยิบหรือเปล่า
อืม
นะปากว่าตาขยิบหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่
ครับ
ฉายภาพรวมๆนะฮะสถานการณ์ในตอนนี้ทีนี้กลับมาดูในส่วนของ พรรคเพื่อไทยนะพรรคเพื่อไทยนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะก็ดูเหมือนว่ากลายเป็นเผือกร้อนไปแล้วเรื่องนิติราษฎร์นะฮะ
ครับ อืม ครับ
ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยก็ปล่อยให้นิติราษฎร์ดำเนินการเคลื่อนไหวไป
นิ่งมากคุณชัดชัยนิ่งเหลือเกิน
นิ่งมาก ครับ
และหลายฝ่ายตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมนะครับจัดครั้งแรกออกมาเนี่ย
ครับ
กระแสวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่ามี 7 ข้อเสนอซึ่งค่อนข้างที่จะนะครับเป็นรูปธรรมแต่ว่าเป็นรูปธรรมที่คือ
ครับ เป็นรูปธรรม ครับ
ไปลงรายละเอียดมากมากซึ่งกระแสสังคมตอนนี้มีทั้งคนที่เห็นด้วยคนไม่เห็นด้วยก็รุมนะครับรุมกระหน่ำกันมาแล้วรอบหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่คราวนี้นี่คือท่าทีของเพื่อไทยตอนนั้นก็ยังนิ่ง
ครับ นะคือผมเรียนอย่างนี้ ความเคลื่อนไหวของกลุ่มนิติราษฎร์เนี่ยไม่ได้เริ่มต้นวันที่15มกราคม2555นะ
ครับ
ถ้าเราจำกันได้เนี่ยนิติราษฎร์เนี่ยมีการเคลื่อนไหวในเรื่องนี้มาตลอดต่อเนื่องนะครับเริ่มต้นเนี่ยโดยอาศัยพื้นที่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะ
ครับ
หัวขบวนคือสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะครับเป็นหัวขบวนนะ
อืม ครับ
ก็มานั่งพูดซึ่งชัดเจนว่า อาจารย์สมศักดิ์และคุณสมศักดิ์เนี่ย
อืม
ปฏิเสธสถาบัน
ครับ
เคลื่อนไหวในการที่จะต่อต้านหรืออะไรปฏิเสธสถาบันมาตลอดนะครับถัดไปเนี่ยนะครับในกระบวนการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับในกระบวนการเคลื่อนไหวของกลุ่มนิติราษฎร์เนี่ย
อืม
ก็ยิ่งหนักหน่วงขึ้นหนักหน่วงขึ้นนะฮะ ในระหว่างนั้นถ้าจำกันได้ก็รีวิวภาพให้ฟังมีคนไปถามนายกมีคนไปถามคนนู้นคนนี้ที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล
ครับ
จนไม่ค่อยได้คำตอบอะไรที่ชัดเจน
ก็โยนไปสภา
นะครับ
นะครับ
จนกระทั่งเนี่ยนะครับสถานการณ์เริ่มรุนแรง
ครับ
ตามภาษาตึงเครียดนะหนักหน่วงมากขึ้น
อืม อืม
ก็ออกมาปฏิเสธกันจะเรียกว่าเป็นพันละวัน เป็นพันละวันนะคุณอุดรนะ
รายวันด้วย
รายวันด้วยพันละวันด้วย
รายวันแล้วก็พันละวันนะครับแล้วก็มีทุกคนพร้อมที่จะออกมาพูด
ครับ
นะครับ
ก็เรียงหน้ากันออกมาพูดเลย
เรียงง่ายนะครับ
ครับทีนี้เนี่ยผมเรียนอย่างนี้ว่า ในกระบวนการนี้นะโอเคนะในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะก็พยายามที่จะทำความชัดเจนว่าเฮ้ย ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
ครับ
เราจะยังไม่พูดถึงในสิ่งที่จตุพรพรหมพันธ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
กับคุณณัฐวุฒิเนี่ยได้พูดไปเมื่อวานให้สัมภาษณ์ไปนะครับถึงเรื่องของความเชื่อมโยงสัมพันธ์แรงต่างนานาเนี่ยเราก็ว่าไปแบบนั้นทีนี้ถัดมาเนี่ยผมเรียนอย่างนี้อีกฝากฝั่งหนึ่งวันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยปฏิเสธชัดเจนนะ
ครับ อืม
ปฏิเสธชัดเจนนะ
ครับ
ถัดมาฝั่งนปช
อืม
ฝั่งนปชเนี่ยคิดอย่างไรกับเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าเรามาทวนกันดูเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยการเคลื่อนไหวของกลุ่มนิติราษฎร์เหมือนกับสิ่งที่คุณอุดรเนี่ยนำมาเปิดเผยเมื่อวันก่อนนะฮะ
ครับ
กลุ่มที่เคลื่อนไหวในแง่ของการให้ความรู้กับกลุ่มนิติราษฎร์ในเรื่องของโรงเรียนนปชเนี่ยมีชื่อ
อืม รองศาสตราจารย์ดร.วรเจตน์ภาคีรัตน์
ครับมีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันนะครับ
ครับ
แล้วระหว่างที่กลุ่มนิติราษฎร์เนี่ยเคลื่อนไหวในเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าพี่น้องคนเสื้อแดงพี่น้องนปชเนี่ยเข้าให้การสนับสนุนตลอด
อืม
ทุกองคาพยพเนี่ยเคลื่อนเพื่อสนับสนุนกลุ่มนิติราษฎร์
ครับ ครับ
มาโดยตลอดต้องใช้คำพูดแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วพอสถานการณ์เกินเลยเลยเถิดมาจนถึงกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยนะ
ครับ
พรรคเพื่อไทยกระโดดหนี
อืม
นะฮะแต่อะไร แต่กลุ่มนปชนะฮะกลุ่มนปชเนี่ยนะฮะยังไม่มีการออกมาปฏิเสธในเรื่องนี้แต่อย่างใด
ครับ อืม ครับ
นะครับ คือที่ได้เรียงให้เห็นเนี่ยนะครับในแง่ของความเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันนี้
ครับ
พรรคเพื่อไทยกับนปชนะครับที่บอกว่า
อืม
อยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์สองขา
ครับ
นะครับอยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์สองขาแต่ผมคิดว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยนะตอนนี้ต้องบอกว่า ขาที่นำเนี่ย
อืม
คือขาอยู่ในฝากฝั่งรัฐบาลคือขาพรรคเพื่อไทย นะเพราะเป็นขาที่มีอำนาจรัฐมีกลไกรัฐอยู่ในมือ
ครับ อืม ครับ
นะครับอันนี้คือขาที่นำ
ครับ
นะครับทีนี้ กลับมาดูขาที่สอง
ครับ
คือขากลุ่มนปช
อืม
ขากลุ่มนปชถามว่า ขากลุ่มนปชคิดอะไรอ้าวขากลุ่มนปชก็คิดในการที่จะสนับสนุนกลุ่มนิติราษฎร์
ครับ
นะขากลุ่ม เพื่อไทยเนี่ยนะในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยวันนี้เองเนี่ยที่ต้องสลัดทิ้งนะสลัดนิติราษฎร์ทิ้งก่อนนะ
ครับ
เปิดกว้างทุกปัญหา เปิดปมทุกประเด็นร้อน เวลาประชาชน